สวัสดีค่ะพบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็มาที่ราชพฤกษ์ค่ะ มาบุกร้านวิลล่าบาราลีค่ะ ร้านนี้นะคะเขาขายอาหารอย่างละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องบริการตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ไป นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ อากาศก็ถ่ายเทเยี่ยมเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าข้างหลังนะคะ จะเป็นวัวเราเดิน ตรงนี้ค่ะ และนอกจากขายถูกนะคะ ร้านนี้นะคะ บริจาคนะคะให้หน่วยงานต่างๆด้วย ส่วนร้านนี้อย่างที่บอกค่ะว่า เราต้องบริการตัวเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะที่ทางร้านมีอยู่ในวันนี้นะคะ ซึ่งเราก็เลือกไปเลยแล้วก็เขียนจำนวนนะคะที่เราจะสั่งนะคะว่าเอากี่จานนะคะใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วค่ะ เราก็นำมาวางในกล่องนะคะว่าเราสั่งอะไรบ้าง แล้วทางร้านค่ะเขาก็จะทำออเดอร์ให้เรา นี่แล้วเขาก็จะให้เป็นตัวนี้มานะคะ เราก็นั่งรอค่ะ ค่ะ และเมนูแรกของเราก็มาแล้วนะคะ เป็นข้าวผัดกุ้งกับข้าวผัดปูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม บอกเลยค่ะว่าข้าวผัดหอมกระทะมากค่ะ รสชาติก็พอใช้ได้ค่ะ ก็ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะคะ สำหรับราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมาเมนูนี้เป็นเมนูที่จะชอบมาก จะชอบกินเกี๊ยวทอดมากค่ะ อันนี้บอกเลยว่าไส้เน้นๆค่ะ อันนี้เขาทำร้อนๆเลยนะคะ อย่าลืมเป่านะคะ อ้าวหกเลอะเทอะไปหมดแล้วค่ะ ร้อนมากขนาดนี้เป่าแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูต่อมาค่ะ สปาเกตตี้หอยค่ะ แล้วก็ข้าวผัดกระเพรา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ บอกเลยว่าหน้าตาไม่เหมือนกับ ยี่สิบห้า บาทเลยค่ะ ถือว่าดูดีเลยทีเดียว แล้วก็วัตถุดิบเขาก็ดีมากเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ อาหารเขาทำใหม่ๆสดๆทุกจาน อย่าลืมเป่านะคะ เพราะว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวค่ะ สปาเกตตี้หอยค่ะ เมนูนี้ก็ถือว่าอร่อยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเค็มไปนิดนึง อาจจะเป็นเพราะจากไม่ค่อยชอบรสชาติประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลิ้นของใครของมันเลยค่ะ ต่อมาเมนูนี้บอกเลยว่าเด็ด เห็นสีอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ จะยกให้เมนูนี้เป็น the best ของที่ร้านเลยค่ะ เพราะว่าจะชอบกินอาหารรสจัดนะคะ จะก็เลยค่อนข้างอร่อยกับผัดกะเพรามากที่สุดแล้วค่ะ เมนูนี้ค่ะ ผัดหมี่กระเฉดค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่จะชอบเป็นเมนูที่สองนะคะ ต่อจากผัดกะเพรานะคะ รสชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันค่ะ อย่างที่สำคัญเลยอย่าลืมเป่านะคะ ดูควันสิเพื่อนๆ ร้อนมาก นี่ค่ะ เขาทำสดใหม่ทุกจานค่ะ ดูด้านหลังจ้ะนะคะ อันนี้จะจะนั่งอยู่ใกล้ๆครัวนะคะ ก็จะมองเห็นครัวเขาทำปรุงสดทุกจานค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะเมนูสุดท้าย สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ อันนี้จักก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่ร้านนี้นะคะ รสชาติก็ออกเค็มๆนะคะ จักก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าจักเป็นคนไม่ค่อยกินเค็มเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าอร่อยค่ะ แต่ที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเป่าเพราะร้อนมาก
ถ่ายเลยมันจะเก็บ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด ทั้งหมดเจ็ด เราก็จะ
กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำถาดไปเก็บนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงินตรงที่เคาน์เตอร์ตรงตู้ตรงนู้นนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับใครที่อยากมาค่ะ ร้านชื่อว่าร้านวิลล่าบาราลีค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะ ลอง search ใน Google Map ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ